เวลา 17:10 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตร ณ เมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตย์เสด็จด้วย พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากรกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประภาวสิทธินฤมลทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนคอนแวนต์ที่สิงคโปร์และโรงเรียนราชินีทรงเริ่มงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษก่อนจะมาทรงงานด้านข่าวเป็นผู้อ่านข่าวภาคภาษาอังกฤษกรมประชาสัมพันธ์และโฆษกแผนกภาษาไทยสถานีวิทยุ BBC กรุงลอนดอนจากนั้นทรงงานที่สถานเอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยเป็นรองกงสุลแผนกวีซ่าจวบจนเกษียณอายุการทำงานแล้วจึงทรงรับเป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทั้งยังทรงงานด้านการพัฒนาสังคมโดยทรงเอาพระทัยใส่ในการดำเนินงานพร้อมทั้งประทานคำแนะนำและความช่วยเหลือจนงานบรรลุผลสำเร็จ นอกจากนั้นทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านการช่วยเหลือสังคมและสาธารณกุศลอาทิทรงเป็นประธานรางวัลซีไรต์มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์และมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิมลฉัตรทรงเสกสมรสกับนาวาโทหม่อมเจ้าอุทัยเฉลิมลาภวุฒิชัยทรงมีบุตรธิดา2 คนสิ้นพระชนม์เนื่องจากพระปัปผาสะหรือปอดอักเสบรุนแรงเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2552 สิริพระชนษา 88 ปี